แค่นี้เราก็ได้การจัดแสงงานของเรานะครับ โดยไม่ต้องไปยุ่งกับพวกหลอดไฟหรือการจัดค่าแสงอะไรต่างๆนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการจัดแสงด้วย HDRI นะครับ การใช้งาน HDRI ก็คือการนำภาพเข้ามาใช้เป็น background หรือว่าแสงในฉากของเรานั่นเอง วิธีหาภาพ HDRI นะครับ เราสามารถหาดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีทั้งฟรีแล้วก็เสียเงินนะครับ เว็บไซต์ที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะมี ห้า เว็บนี้นะครับ ก็คือ HDRI Heaven เอช ดี อาร์ Map Texture dot com iHDRI ซึ่งก็จะเป็น top ห้า ที่นิยมดาวน์โหลดกันนะครับ นี่นะ ก็จะมีให้เลือกเยอะเลยนะ มีทั้ง outdoor indoor แสงกลางวันกลางคืน ก็จะมีตัวอย่างให้เห็นด้วยนะครับว่าวัตถุของเราเนี่ย เวลาที่ใช้กับแสง HDRI เนี่ยเป็นยังไงนะครับ วิธีการดึงภาพ HDRI เข้ามาใช้งานนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Viewport Shading ในส่วนของ World Property ตรง Use Node นะครับ ก็จะมีให้เลือกเป็น Surface Background แล้วตรง Color เนี่ยเราก็กดเลือกเป็น Environment Texture ก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้นะครับ ก็คือเราก็ต้องใส่ภาพ HDRI ที่เราดาวน์โหลดขึ้นมา อันนี้ผมจะลองเป็นซีนห้องดูแล้วกัน นี่นะฮะ อ่า สีแสงบรรยากาศนะครับ ก็จะถูกสะท้อนแล้วก็มีผลกับในตัวโมเดลของเรา นี่นะฮะ ภาพโดยรวมก็จะเป็นสีเหลืองๆ เพราะฉะนั้นตัวโมเดลก็จะถูกแสงที่ได้รับเนี่ยเป็นสีเหลืองด้วยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวลองปรับค่า strength ได้นะ ค่า strength ก็จะเป็นหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเพิ่มค่า strength ขึ้น ตัวภาพก็จะสว่างขึ้นด้วยนะครับ หรือถ้าลดลงภาพก็จะมืดลง นี่นะ ก็ดูตามความเหมาะสมนะครับว่าเราอยากให้ตัวโมเดลของเราเนี่ยเป็นโทนสีออกมาประมาณแบบไหนนะครับ หรือถ้าจัดวางดีๆนะ HDRI เราก็สามารถเอาโมเดลของเราแล้วก็ render ได้เนียนๆเลยนะครับแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลอง render ภาพนี้ออกมานะครับ แล้วก็ลองเซตมุมกล้อง นี่นะ ถ้าเราไม่ได้เซตฉากอะไรนะครับ ตัวภาพ HDRI ก็จะปรากฏขึ้นมาในภาพตอน render ด้วยนะ เดี๋ยวลองใช้ภาพเป็นแบบอื่นนะครับ ก็ถ้าเป็นภาพ outdoor อันนี้นะ ปรับ strength ให้สว่างขึ้น ตัวโมเดลของเรานะครับ ก็จะอยู่ในบรรยากาศของ HDRI นั้นๆนะครับ ผมจะลองสร้างฉากเพื่อไม่ให้ background HDRI มากวนนะครับ ก็สร้างง่ายๆแบบนี้เลย ใส่พื้นผิวให้กับตัวพื้นด้วยนะครับนี่นะครับพวกแสงเงาอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีผลหมดนะครับกับวัตถุที่เราสร้าง ในส่วนของการใช้งาน HDRI นะครับเราสามารถใช้งานได้ทั้ง Eevee แล้วก็ Cycle ได้ด้วยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวก็จะลอง render ภาพนี้ดู เราก็จะได้ภาพที่ render ออกมานะครับ มีแสงสีสมจริงนะครับ ตามบรรยากาศ HDRI ที่เราเลือกเอาไว้เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ